มันเริ่มต้นเหมือนคืนอื่นๆ แต่ตอนนี้ผมรู้ว่าเราไม่ควรสบายใจเมื่อมันเงียบ ความเงียบนั้นมันกำลังหลอกคุณ มันโอบล้อมห้องเก็บเงินราวกับผ้าที่กำลังห่อศพ ซ่อนสิ่งที่รออยู่ข้างใต้ และคืนนั้น มันซ่อนบางอย่างที่ผมยังอธิบายไม่ได้ เวลาเลยตี 2 ไปแล้ว แสงสีแดงจากนาฬิกาส่องทะลุความมืด ฉายแสงอันน่าสะพรึงกลัวมาบนมือผม สองเท่า คำนั้นเต้นระรัวราวกับมีชีวิต และผมก็รู้ดีว่ามันหมายถึงอะไร กฎข้อที่ 1 รถคันเดิมซ้ำสองครั้งภายใน 10 นาที คุณคิดเงินสองเท่า ฟังดูง่ายใช่ไหม แต่ที่นี่ไม่มีอะไรง่ายเลย ตอนตี 2 ผมเห็นมัน รถ SUV สีเงินตัวถังเต็มไปด้วยฝุ่น รอยบุบเล็กๆ ที่กันชนหลังเหมือนรอยแผลเป็น ผมแทบไม่ได้คิดอะไรเลยตอนที่มันแล่นผ่านไป แต่ตอนตี 2 8 ปรากฏว่ามันกลับมาอีกครั้ง รถคันเดิม รอยบุบเหมือนเดิม ผมรู้สึกท้องไส้ปั่นป่วนขณะก้าวไปที่หน้าต่าง ผมพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นกว่าที่ตัวเองรู้สึก คุณขับมาได้แล้ว คนขับ ชายวัย 30 กว่า ผิวของเขาซีดเซียวราวกับแสงจันทร์ เหงื่อไหลหยดจากไรผม มือของเขาสั่นเทาขณะควานหากระเป๋าสตางค์ เขายื่นเงินให้ผมราวกับยอมแพ้ ราวกับว่าเขาก็รู้กฎเหมือนกัน แต่ทันทีที่ผมเอื้อมมือไปกดปุ่มเปิดที่กั้น คิดว่านี่น่าจะเรียบร้อย เขาก็โน้มตัวเข้ามาใกล้ ดวงตาของเขาสบตากับผม เบิกกว้างและเหม่อลอย ดวงตาของผู้ชายที่เคยเห็นอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาเสียใจ ผมไม่เคยหันหลังกลับมาเลย เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เบากว่าเสียงกระซิบ ผมแค่ขับตรงไปเรื่อยๆ ไม่เคยเห็นทางแยก ไม่เคยชนวงเวียน แต่ผมก็กลับมาที่นี่เสมอ ผมตัวแข็งทื่อ ปากแห้งผาก ใจผมคิดหาอะไรสักอย่าง อะไรก็ได้ที่จะพูด แต่คำพูดเหล่านั้นกลับหายไปในลำคอ เขากลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ความสิ้นหวังหลั่งไหลออกมาเป็นสาย ผมจะไปต่อดีไหม หรือผมจะกลับมาอีก แล้วนาฬิกาก็กระพริบ อย่า แค่นั้น คำเดียว คำสั่ง ผมไม่กล้าขัดคำสั่งนั้นอยู่แล้ว ใบหน้าของชายคนนั้นบิดเบี้ยว ความกลัว ความสับสน ความสิ้นหวัง เขาอ้าปาก อาจจะเพื่ออ้อนวอน หรืออาจจะเพื่อสบถ แต่ก่อนที่มีเสียงใดออกมาไฟหน้าก็สว่างวาบขึ้นในกระจกมองหลัง รถอีกคัน
รถ SUV สีเงินอีกคัน เหมือนกันทุกรายละเอียด ทั้งรอยบุบ ฝุ่นผง แต่คันนี้ไม่ปกติ คันนี้ไม่มีคนขับ รถ SUV ที่ว่างเปล่า แล่นไปข้างหน้า เงียบสงัด มั่นคง ราวกับถูกนำทางโดยมือที่มองไม่เห็น หรือบางที อาจจะแย่กว่านั้น ชายคนข้างหน้าผมก็เห็นเช่นกัน สายตาของเขาเหลือบมองกระจก หายใจหอบถี่ และตื้น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เขาพูดตะกุกตะกัก เสียงแหบพร่า ผมไม่ได้ตอบ ผมตอบไม่ได้ ความจริงคือผมไม่รู้ รถสองคันจอดอยู่ตรงนั้น คันหนึ่งมีชายผู้หวาดกลัวติดอยู่หลังพวงมาลัย อีกคันว่างเปล่า ไร้วิญญาณ เหมือนเงาสะท้อนที่ก้าวออกมาจากกระจก เพื่อมาแทนที่เขา และผมก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากมองมันเกิดขึ้น พอถึงสัปดาห์ที่ 3 ผมก็เลิกพยายามหาเหตุผลใด ๆ ทั้งสิ้น ผมเลิกมองหารูปแบบ หาเหตุผล หรือหาเงื่อนงำใด ๆ ที่จะเชื่อมโยงฝันร้ายนี้เข้าด้วยกัน ทางหลวงไม่ได้เล่นตามกฎของมนุษย์ และผมได้เรียนรู้อย่างยากลำบากว่า การพยายามคิดให้เหนือกว่ามัน มีแต่จะทำให้มันหิวโหยมากขึ้น ดังนั้น ผมจึงเชื่อฟัง ทุกการเตือนภัย ทุกกฎ ไม่ว่าจะแปลกหรือน่ากลัวเพียงใด ผมก็จะทำตามตัวอักษรทุกตัว แต่ทว่าการเชื่อฟังอย่างงมงายก็ยังไม่เพียงพอเสมอไป คืนหนึ่ง อากาศหนาแน่นกว่าปกติ พายุโหมกระหน่ำแบบที่เคยเป็นมา นาฬิกาก็ดูรวนๆแปลกๆ แสงสีแดงไม่ได้แค่กระพริบ แต่มันกลับวาบขึ้นอย่างบ้าคลั่งและแสบตา สาดแสงจ้าราวกับนรกไปทั่วห้อง อันตราย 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 แสงนั้นกระพริบแล้วก็ดับด้วยความเร็วที่มากกว่าหัวใจที่เต้นแรงของผมซะอีก แล้วแต่เสียงจากวิทยุในห้องเก็บเงินก็ดังขึ้น ยกเลิกคำสั่งอึก ซ่อนตัวเดี๋ยวนี้ อย่าถามคำถาม เสียงนั้นเย็นชา ไร้ชีวิตชีวา ว่างเปล่า ไม่เหลือช่องว่างให้ลังเล ร่างกายผมขยับก่อนที่สมองจะได้คิด ผมทรุดตัวลงกับพื้น แล้วคลานไปใต้โต๊ะ ผมไม่ได้ดับไฟ ผมไม่ได้มองประตูรั้วด้วยซ้ำ ผมคิดว่าตัวเองไม่มีเวลาพอ แล้วผมก็ได้ยินเสียงนั้น เสียงขูดขีด ต่ำ ทุ้ม ลึก เหมือนโลหะถูกลากไปบนถนน แต่ไม่ใช่แบบรีบร้อน เสียงนี้ราบรื่น แต่ขยับมาเรื่อยๆ มีบางสิ่งขนาดมหึมาเคลื่อนผ่านห้องเก็บเงินไปอย่างช้าๆ และมั่นคง ราวกับว่ามันรู้ว่าผมอยู่ที่ไหน ผมมั่นใจว่าสิ่งนั้นต้องใหญ่กว่ารถทางไกล ใหญ่กว่าอะไรก็ตามที่ผมเคยเห็นบนถนนเส้นนั้น แต่มันกลับไม่ทิ้งเงาใด ๆ ไว้ มันไม่ส่งเสียงใด ๆ นอกจากเสียงขูดขีดที่ไม่รู้จบ แล้วผมก็ได้ยินเสียงมัน เสียงแหบพร่า เหมือนลมพัดผ่านสุสาน แต่กรีดเอียบบูเลหะที่ฉีกตัวเองออกจากกัน ผู้แหกกฎที่ไหน คำพูดนั้น ยืดยาว แตกร้าว ก้องกังวานไปตลอดราตรี คอผมบีบแน่นจนเจ็บ ปอดของผมโหยหาอากาศ แต่ผมไม่กล้าหายใจ มันลากตัวเองไปอย่างเชื่องช้า สูดดม หรือบางทีก็อาจจะกำลังฟัง ค้นหา หยิบเหรียญ จ้องมอง ไม่มีวิทยุ คำพูดนั้นเลื้อยอยู่ใต้ประตูห้องราวกับสโมก ห่อหุ้มผม บีบคั้นผม มันกำลังทบทวนกฎ กฎที่ถูกละเมิด ไม่ว่าโดยผม หรือบางทีก็โดยใครสักคนก่อนหน้านี้ แล้วไฟในห้องก็กระพริบหนึ่งครั้ง สองครั้ง แล้วก็ดับลงทันที แสงจากนาฬิกาก็ดับไปด้วย
เงียบสงัด มืดสนิท ผมรู้ในชั่วพริบตาว่ามันอยู่ข้างนอก ใกล้พอที่จะสัมผัส ใกล้พอที่จะทำให้ผมจบสิ้นได้หากผมส่งเสียง ผมจึงไม่หายใจ ไม่หายใจหอบ ไม่คราง ผมนอนอยู่ตรงนั้น กล้ามเนื้อทุกมัดถูกตรึงไว้ ขณะที่เวลาบิดเบี้ยวกลายเป็นสิ่งที่ไม่อาจจดจำได้ วินาทีราวกับนาที นาทีราวกับชั่วโมง สิ่งนั้นรอคอย และผมก็เช่นกัน หลังจากนั้นมันพึงพอใจ หรือบางทีอาจจะเบื่อก็ได้ ผมเดาอะไรไม่ได้เลย มันก็เคลื่อนตัวต่อไป เสียงขูดขีดจางหายไป ถูกกลืนกินด้วยความมืดของราตรี แสงไฟสลัวสลัวกลับมาสว่างอีกครั้ง วิทยุก็เริ่มเล่นเพลงที่คุ้นเคย แล้วถนนล่ะ มันว่างเปล่า ราวกับว่าไม่เคยมีอะไรอยู่ตรงนั้นมาก่อน แต่สมุดบันทึกของผมมีอะไรแตกต่างออกไป หน้ากระดาษขยับไปมาเอง ราวกับลมพัด ทั้งที่ห้องถูกปิดผนึกอย่างแน่นหนา และตรงนั้นมีข้อความที่เขียนด้วยลายมือที่แหลมคมและโกรธเกรี้ยวทำให้มันเหมือนกับถูกเผาไหม้บนกระดาษ กฎข้อที่ 9 คุณจะได้รับคำเตือนเพียงครั้งเดียว ผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนเขียนกฎ ผมไม่รู้ว่าอะไรเป็นคนเขียนกฎ ผมไม่รู้ว่าทำไมทางหลวงช่วงนี้ถึงถูกสาป ทำไมถนนเส้นนี้ถึงเรียกร้องอะไรมากมายจากคนที่โง่เขลาพอที่จะมาทำงานในห้องนี้ สิ่งที่ดีที่สุดที่ผมทำได้ก็คือ การเลิกถาม เพราะบางคำถามมีแต่เชื้อเชิญคำตอบให้คุณไปต่อไม่ได้ มีหลายคืนที่รถที่แล่นผ่านไป มีแต่ใบหน้าที่ผมรู้จัก ใบหน้าที่ผมรัก ใบหน้าที่ผมฝังไว้ ลูกพี่น้องที่เสียชีวิตไปเมื่อ 5 ปีก่อน ยิ้มอยู่หลังพวงมาลัย ราวกับว่าเรากำลังนัดเจอกันเพื่อดื่มกาแฟ แม่ของผมที่จากไปนานแล้ว โบกมือเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพื่อนเก่า อดีตเพื่อนบ้าน ทุกคนที่ตายไปแล้ว ทุกคนทำเหมือนพวกเขาแค่ออกมาขับรถตอนกลางคืน แล้วผมล่ะ ผมไม่กล้าพูดอะไร ผมจ้องมองที่ค่าผ่านทาง มองที่เหรียญ แล้วมองอะไรก็ตามที่ไม่ใช่เหรียญ เพราะการพูด การยอมรับอาจเปิดประตูที่ผมปิดไม่ได้ แล้วก็มีคืนที่นาฬิกายังคงมืดอยู่ ไม่มีสัญญาณเตือน ไม่มีกฎเกณฑ์ ไม่มีคำแนะนำ คืนเหล่านี้คือคืนที่แย่ที่สุด เพราะความเงียบบนถนนสายนี้ไม่ได้หมายถึงความปลอดภัย ความเงียบหมายถึงการเฝ้ามอง รอคอย ประเมินความตั้งใจ ทดสอบว่าผมจะยอมแพ้หรือไม่ ผมบอกตัวเองว่าทำแบบนี้ตลอดไปไม่ได้ สักวันหนึ่งผมจะเดินออกจากห้องทำงาน ทิ้งกุญแจไว้ที่โต๊ะ แล้วขับรถไปจนกว่าจะเป็นอิสระ แล้วผมก็เกือบจะทำ มันใกล้รุ่งสางแล้ว ผมทนไม่ไหวแล้ว กระเป๋าของผมถูกเก็บเรียบร้อยแล้ว มือของผมอยู่ที่ประตู ผมบอกตัวเองว่าจบแล้ว ผมจบแล้ว ให้คนอื่นเล่นเกมนี้เถอะ ตอนนั้นเองที่นาฬิกากลายเป็นสีแดง อยู่ต่อ คำนั้นแหลมคมเหมือนกับผมกรีดแผลลงในสมองของผม จากนั้นเสียงนั้นก็ดังตามมา เสียงที่ฟังเหมือนเสียงลมหาวดังกระก้องผ่านสุสาน กฎข้อสุดท้าย ถ้าคุณไป มันจะตามคุณ แล้วนั่นก็จบลง ไม่มีคำอธิบายใดๆ ไม่มีโอกาสครั้งที่สอง มีแต่คำขู่สุดท้ายที่แสนเงียบงันที่โอบรัดร่างกายของผมเอาไว้ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร และผมไม่อยากรู้ ผมยังคงอยู่ที่นี่ เฝ้ามอง ฟัง เชื่อฟัง รอรับคำสั่งใหม่ทุกครั้งที่นาฬิกาบ้านั้นส่องแสง สมุดบันทึกช่วยให้ผมทบทวนกฎต่างๆ ที่ละเมิดไม่ได้ และถ้าคุณได้เจอสมุดบันทึกเล่มนี้ถูกทิ้งไว้ในห้องว่างเปล่า หน้ากระดาษเต็มไปด้วยกฎที่ดูไม่สมเหตุสมผล แต่กลับรู้สึกหนักอึ้งราวกับมีจุดประสงค์ จำคำผมไว้ อย่าเพิกเฉยมันเด็ดขาด เพราะห้องอาจจะว่างเปล่า เก้าอี้อาจจะเย็นเฉียบ แต่กฎก็ยังคงเดิม แล้วนาฬิกาล่ะ นาฬิกามันจะหาคนใหม่ คุณคงไม่ต้องถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับผม ถ้าคุณได้เห็นบันทึกนี้ ผมอาจจะขับรถมาแวะทักทายคุณยามค่ำคืนก็ได้ แล้วเมื่อเราเจอกัน คุณอย่าละเมิดกฎล่ะ